สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลที่เราคัดสรรมาฝากกันอีกครั้งนะคะ ใครที่แบบใจหายใจคว่ำไปกับตลาดหุ้นสหรัฐตอนที่ร่วงหนักๆก่อนหน้านี้ อาจจะแบบ เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นเพราะว่าล่าสุดนี้ตลาดมันเด้งกลับขึ้นมาเร็วมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะกลุ่มเทคโนโลยีพวก AI ทั้งหลายที่ก่อนหน้านี้เหมือนโดนทุบไปก่อนใครเพื่อนเลย มันก็สะท้อนเทรนด์ที่ค่อนข้างชัดเนอะว่ากลยุทธ์ช้อนซื้อตอนย่อหรือ Buy the Dip เนี่ย
อืม
ยังเป็นที่นิยมเหนียวแน่นมาก พอหุ้นดีๆ ราคาลงปุ๊บ
อืม
เหมือนมีคนรออยู่แล้ว แล้วก็เข้ามาซื้อกันทันที วันนี้เราจะมาขุดคุยข้อมูลกันค่ะว่า เอ๊ะ อะไรอยู่เบื้องหลังการฟื้นตัวที่เร็วขนาดนี้ แล้วคำถามใหญ่เลยที่หลายคนคงคิดในใจเหมือนกันคือ ไอ้ความร้อนแรงของหุ้น AI เนี่ยมันใกล้จะเป็นฟองสบู่ที่น่ากังวล หรือว่าจริง ๆ แล้วมันยังเป็นโอกาสให้เราคว้าอยู่กันแน่ นอกจากนั้นนะคะก็ยังมีข่าวใหญ่ในวงการ AI ที่เราต้องจับตากันด้วย ทั้งเรื่องผลประกอบการ Qualcomm ที่แบบมีเซอร์ไพรส์ซ่อนอยู่ แล้วก็เดียวที่อาจจะพลิกเกมเลยระหว่าง Apple กับ Google อันนี้น่าสนใจมาก ๆ แล้วก็จะปิดท้ายด้วยปัจจัยแวดล้อมอื่น ๆ ที่สำคัญค่ะ ทั้งภาพรวมเศรษฐกิจสหรัฐ แล้วก็คดีกำแพงภาษีสมัยทรัมป์ที่กำลังรอคำตัดสินจากศาลสูง ซึ่งผลลัพธ์เนี่ยอาจจะส่งผลสะเทือนไม่น้อยเลยนะคะ
ใช่ครับ คือการคุยกันวันนี้เราก็จะพยายามร้อยเรียงข้อมูลจากหลาย ๆ แหล่งเลย ทั้งบทวิเคราะห์ตลาด ข่าวล่าสุด แล้วก็มุมมองผู้เชี่ยวชาญต่างๆ เพื่อให้เห็นภาพรวมครับว่าปัจจัยทั้งหมดเนี่ยมันเกี่ยวข้องกันยังไง แล้วมันขับเคลื่อนทิศทางตลาดตอนนี้ยังไงบ้าง
เยี่ยมเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่คำถามแรกเลยที่หลายคนอยากรู้มากว่าทำไมตลาดถึงดีดกลับมาได้แรงขนาดนี้คะ ดูจากตัวเลขวันพุธที่ผ่านมานี่ โอ้โห น่าทึ่งมากเลย ดัชนี S&P 500 ปิดบวกพุ่งเกือบจะถึง 6,800 จุด หุ้นในดัชนีดีกว่า 300 ตัวบวกหมดเลยนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่หุ้นใหญ่ที่นำตลาดด้วย หุ้นเล็กอย่าง Russell 2000 ก็บวกแรงตั้ง 1.5%เหมือนรอบนี้เข้ามากันค่อนข้างทั่วหน้าเลย
ใช่ครับ มากันเยอะจริง
แต่ที่ดูจะโดดเด่นเป็นพิเศษเลยก็คือกลุ่มผู้ผลิตชิปนี่แหละค่ะ ที่ก่อนหน้านี้แบบโดนเทขายหนักมาก
ๆ อืม โดนเยอะเลย
พอตลาดฟื้นรอบนี้กลุ่มนี้เด้งกลับแรงสุดเลย ดัชนีชิป SOX นี่พุ่งไป 3%
ครับผม
ในทางกลับกันนะคะ สินทรัพย์ที่ปกติเรามองว่าปลอดภัย อย่างพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ กลับถูกเทขายซะงั้น ดันให้อัตราผลตอบแทนพันธบัตร 10 ปีดีดขึ้นไปเป็น 4.16%
อืม สวนทางกัน
ใช่ค่ะ ส่วนสินทรัพย์ทางเลือกอย่าง Bitcoin ก็ดูคึกคักตามไปด้วย ราคาพุ่งขึ้นมาประมาณ 3.5%
ครับ มีคำอธิบายที่น่าสนใจจากนักวิเคราะห์คนหนึ่งชื่อโรเบิร์ต เอ็ดเวิร์ดส์เขาชี้ว่าการปรับฐานระยะสั้นแบบนี้ จริง ๆ แล้วมันเป็นจังหวะที่ดีนะสำหรับนักลงทุนที่มองยาวๆ เพราะว่าปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ผลประกอบการของบริษัทส่วนใหญ่มันยังแข็งแกร่งมากๆ แล้วก็มีจุดที่น่าสังเกตเป็นพิเศษคือ ตอนนี้เราเห็นเทรนด์ที่ว่ากำไรโตเร็วกว่ารายได้ ซึ่งตามหลักการแล้วเนี่ย สัญญาณแบบนี้มันมักจะนำไปสู่สิ่งที่เรียกว่า multiple expansion ครับ
Multiple expansion อ๋อ หมายถึงว่าตลาดพร้อมที่จะให้มูลค่า หรือว่ายอมจ่ายแพงขึ้นสำหรับหุ้นนั้นๆ แม้กำไรอาจจะเท่าเดิม เพราะว่าคาดหวังการเติบโตในอนาคตที่สูงขึ้นแบบนั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ มันเป็นการสะท้อนความเชื่อมั่นที่เพิ่มขึ้นต่อแนวโน้มกำไรในอนาคตนั่นเอง แล้วก็ไม่ใช่แค่ความเห็นเดียวนะครับ นักกลยุทธ์จากบาร์เคลสเขาก็ให้เหตุผลไปในทางเดียวกัน ว่าทำไมตลาดยังมีแรงซื้ออยู่ อย่างแรกเลยคือเรื่อง Fund Positioning หรือการถือครองสินทรัพย์ของพวกกองทุนต่างๆ เนี่ย โดยรวมแล้วยังไม่ได้ตึงตัวมาก คือยังไม่ได้ถือหุ้นเยอะจนล้น อย่างที่ 2 กองทุนประเภท Systematic หรือพวกที่ใช้คอมเทรดตามระบบเนี่ย เขาก็ลดความเสี่ยง หรือขายหุ้นไปพอสมควรแล้วช่วงก่อนหน้าทำให้แรงขายจากกลุ่มนี้มันเบาลงไป อย่างที่ 3 คือ ทั้งรายย่อยและสถาบันยังมีเงินสดสำรองหรือ dry powder รอจังหวะเข้าซื้ออยู่เยอะพอสมควร และสุดท้ายเลยก็ปัจจัยบวกตามฤดูกาลช่วงปลายปี ที่ตลาดมักจะดี บวกกับแรงซื้อหุ้นคืน หรือ buybacks จากบริษัทต่างๆ ที่ก็ยังมีอยู่เรื่อยๆ ครับ
โอ้โห นี่มีหลายปัจจัยหนุนเลยนะคะเนี่ย ฟังดูแล้วเหมือน เอ๊ะ ตลาดยังมีแรงไปต่อได้อีก
ยังมีอีกครับ ทาง Carlson Group เขาก็เสริมเข้ามาว่า ฤดูประกาศผลประกอบการไตรมาสล่าสุดที่เพิ่งผ่านไปเนี่ย ถือว่าออกมาดีเยี่ยมเลย เกินคาดไปมาก ซึ่งอันเนี้ยช่วยสร้างความมั่นใจให้นักลงทุน นอกจากนี้ตลาดก็ยังคงมีความหวังอยู่ลึกๆว่าเฟดหรือธนาคารกลางสหรัฐ จะยังอยู่ในโหมดพิจารณาลดดอกเบี้ยในอนาคต ถึงแม้ตัวเลขเศรษฐกิจล่าสุดจะออกมาดีก็ตาม และก็อีกปัจจัยที่น่าสนใจ คือพวกผู้จัดการกองทุนหลายคน ที่ผลงานปีนี้ยังตามหลังดัชนีอยู่ ก็อาจจะมีแรงจูงใจที่ต้องเร่งทำผลงาน หรือไล่ซื้อหุ้นเพื่อตามตลาดให้ทันในช่วงโค้งสุดท้ายของปีครับ
พอตลาดมันเด้งกลับมาแรงแบบนี้ โดยเฉพาะหุ้นกลุ่ม AI ที่วิ่งนำมาตลอด ก็อดไม่ได้จริง ๆ ค่ะที่จะกลับมาสู่คำถามเดิม ๆ ที่หลายคนกังวล ว่า เอ๊ะ หรือว่านี่คือสัญญาณของฟองสบู่ ตลาดมันถูกดันขึ้นมาจนยืดเกินพื้นฐานไปมากแล้วหรือยัง การที่ดัชนีถูกขับเคลื่อนด้วยหุ้นเทคใหญ่ ๆ ไม่กี่ตัวเนี่ย มันเป็นสัญญาณอันตรายแฝงอยู่หรือเปล่าคะ
เป็นคำถามที่อยู่ในใจหลายคนเลยครับ
ขณะผู้บริหารระดับสูงใน Wall Street อย่างจิมเซาเตอร์จาก Apollo Global Management ซึ่งเป็นบริษัทลงทุนยักษ์ใหญ่เลยนะคะ ยังออกมาเตือนเลย เขาบอกว่าเม็ดเงินมหาศาลที่กำลังไหลทะลักเข้าภาค AI แล้วก็พวกธุรกิจ Data Center เนี่ย มันกำลังเติมเชื้อเพลิงให้กับการประเมินมูลค่าที่อาจจะสูงเกินจริงไปแล้ว แล้วก็เป็นการเพิ่มความเสี่ยงในระบบอย่างมีนัยสำคัญด้วย เขาเน้นเลยว่าเราต้องตั้งคำถามจริง ๆ นะว่าผลตอบแทนที่คาดหวังจากการลงทุนมหาศาลขนาดเนี้ยมันจะคุ้มค่าจริง ๆ หรือเปล่าในระยะยาว
ครับ เป็นคำเตือนที่น่าฟังเลย แต่ในอีกมุมหนึ่งก็มีผู้บริหารในวงการ AI เองที่มองต่างออกไปเหมือนกัน อย่าง Sarah Friar ที่เป็น CFO ของ OpenAI บริษัทที่อยู่แถวหน้าสุดๆ ของ AI ตอนนี้เลย เธอกลับมองว่าตลาดตอนนี้ดูจะกังวลเรื่องฟองสบู่ AI มากจนเกินไปด้วยซ้ำ แล้วจริงๆ เราควรจะตื่นเต้นกับศักยภาพอันมหาศาลของ AI ที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงสร้างผลกระทบเชิงบวกในแบบที่เราอาจจะยังนึกไม่ถึงเลยก็ได้ ทั้งระดับบุคคล ระดับเศรษฐกิจ คือควรจะตื่นเต้นมากกว่าที่จะไปโฟกัสแต่ความกังวลเรื่องฟองสบู่นะครับ
โอ้มองต่างกันสุดขั้วเลยค่ะ แล้วประเด็นที่เคยมีคนวิจารณ์ดีลระหว่าง OpenAI กับ Nvidia ว่าเหมือนแบบว่าเอาเงินมาหมุนกันเอง หรือที่เรียกว่า circular financing เพื่อสร้างภาพว่ามีความต้องการชิป AI สูงมากๆล่ะคะ ทาง OpenAI เขาว่ายังไงบ้าง
อ๋อ ประเด็นนี้ Sarah Friar ตอบโต้ชัดเจนเลยครับว่ามันไม่ใช่เรื่องการเงินแบบหมุนเวียนอะไรเลย แต่มันคือการลงทุนที่จำเป็นอย่างยิ่งยวด ในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานด้านการประมวลผลขนาดมหึมา เพื่อรองรับโมเดล AI ที่มันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ ในอนาคต ซึ่งมันเป็นต้นทุนที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ แล้วเธอก็เสริมได้ว่า OpenAI เองก็กำลังพยายามกระจายความเสี่ยงด้าน supply chain ไม่ได้พึ่งแค่ Nvidia รายเดียว
อือฮึ
ถ้าเราลองไปดูมุมมองนักวิเคราะห์คนอื่น ๆ บ้าง อย่างฟาวัต รซักซาดาจาก forex.com ก็ให้ข้อสังเกตที่น่าสนใจว่า ดูเหมือนเทรดเดอร์ในตลาดตอนนี้กำลังพยายามเฟ้นหาเหตุผลใหม่ ๆ มาสนับสนุนว่าทำไมหุ้นยังเทรดกันที่มูลค่าสูงอยู่ แต่เหตุผลเหล่านั้นอาจจะยังดูไม่หนักแน่นเท่าไหร่ แต่ถึงแม้จะเริ่มลังเล ก็ยังไม่มีใครอยากจะเป็นคนแรก ๆ ที่จะขายออกมา
อืก็ยังกล้ากล้ากลัวกลัวๆกันอยู่
ใช่ครับ ขณะที่อูริก ฮอฟแมน เบอร์ชาดีจาก UBS Global Wealth Management กลับมองต่างไปอีก เธอบอกว่าการที่มูลค่าหุ้นสูง ไม่ได้แปลว่าต้องเกิดการปรับฐานใหญ่เสมอไปนะ ปัจจัยสำคัญจริง ๆ ที่จะทำให้เกิดการปรับฐาน มักจะเป็นตอนที่ผลประกอบการของบริษัทออกมาน่าผิดหวัง หรือต่ำกว่าที่ตลาดคาดไว้มากๆ มากกว่า เธอย้ำว่าถ้าเราไปดู forward PE ของหุ้นเทคยักษ์ใหญ่ปัจจุบันเนี่ย มันยังต่ำกว่ามากนะ ถ้าเทียบกับช่วงฟองสบู่ .com นอกจากนี้ปัจจัยพื้นฐานของธุรกิจ ความต้องการใช้ AI มันก็ยังโตแกร่งอยู่
ค่ะ
แล้วก็มีอีกมุมมองจากนิโคลัส โคลัสจาก Data Trick Research อันนี้น่าสนใจ เขาบอกว่าจากบทเรียน 25 ปีในตลาดหุ้นเนี่ย การประเมินมูลค่าหุ้นหรือ valuation มันผูกอยู่กับความเชื่อมั่นของนักลงทุนใน 3 เสาหลัก คือ 1. เสถียรภาพระบบการเงินโดยรวม 2. แนวโน้มการเติบโตของเศรษฐกิจและกำไรบริษัท และ 3. คุณค่าที่แท้จริงของนวัตกรรมใหม่ๆ ตราบใดที่ยังไม่มีปัจจัยระดับมหภาคอะไรที่รุนแรงพอจะมาสั่นคลอนความเชื่อมั่นใน 3 เสานี้ เขาก็ยังมองบวกกับหุ้น large cap สหรัฐครับ
ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าแม้จะมีความกังวลอยู่บ้าง แต่ก็ยังไม่มีสัญญาณอันตรายที่ชัดเจนขนาดนั้น ตราบใดที่พื้นฐานยังดี ความเชื่อมั่นยังอยู่ แบบนี้หรือเปล่าคะ
อาจจะสรุปแบบนั้นได้ครับ คือความกังวลเรื่องฟองสบู่ AI เนี่ยมันก็ยังเป็นประเด็นร้อนที่ถกเถียงกันอยู่ ยังไม่มีใครฟันธงได้ แต่สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยคือ กระแสเงินทุนมันยังไหลเข้าภาคส่วนนี้ต่อเนื่องจริง ๆ สะท้อนว่านักลงทุนจำนวนมากยังคงเดิมพันกับการเติบโตของ AI ในระยะยาว แก่นสำคัญที่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่มองตรงกันก็คือ ตราบใดที่กำไรบริษัทยังโตตามคาด และไม่มีปัจจัยลบใหญ่ ๆ ระดับมหภาคมากระทบความเชื่อมั่น ตลาด AI ก็น่าจะยังมีแรงไปต่อได้ครับ
เอาละค่ะ ทีนี้ลองเปลี่ยนมาดูข่าวคราวความเคลื่อนไหวในวงการ AI ที่เป็นรูปธรรมกันบ้างดีกว่า มี 2 ข่าวใหญ่ที่น่าสนใจไม่มากเลย แล้วก็สะท้อนภาพการแข่งขันที่ดุเดือดจริง ๆ ข่าวแรกมาจาก Qualcomm ผู้ผลิตชิปรายใหญ่ที่เราคุ้นเคยกันดี ผลประกอบการไตรมาสล่าสุด พาดหัวข่าวอาจจะดูน่าตกใจนะคะ เพราะรายงานขาดทุนสุทธิถึง 3.12 พันล้านดอลลาร์
ใช่ครับ ตัวเลขขาดทุนนี่ดูน่ากลัวเลย แต่พอเจาะลึกลงไปในรายละเอียดนะครับ จะพบว่ามันเกิดจากการบันทึกรายการพิเศษทางบัญชี คือการหักล้างทางภาษี หรือ tax write down ก้อนใหญ่ถึง 5.7 พันล้านดอลลาร์ ซึ่งเป็นรายการที่เกิดขึ้นครั้งเดียว ไม่ได้สะท้อนผลการดำเนินงานปกติเลย
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แสดงว่าถ้าตัดรายการพิเศษนี้ออกไป ผลการดำเนินงานจริง ๆ อาจจะไม่ได้แย่
ไม่ใช่แค่ไม่แย่ครับ แต่ดีกว่าที่คาดกันไว้มากด้วยซ้ำ เพราะถ้าดูในแง่การดำเนินงานจริง ๆ เนี่ย Qualcomm กลับให้คาดการรายได้สำหรับไตรมาสปัจจุบัน สูงถึงประมาณ 1.22 หมื่นล้านดอลลาร์ ซึ่งดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้พอสมควรเลย อันนี้เป็นการส่งสัญญาณว่าธุรกิจหลักอย่างชิปสมาร์ทโฟนยังแกร่งอยู่ และที่สำคัญคือ Qualcomm กำลังรุกขยายไปตลาดอื่น ๆ อย่างจริงจัง ไม่ว่าจะเป็นชิปสำหรับรถยนต์ PC Data Center แถมล่าสุดก็เปิดตัวชิป AI รุ่นใหม่ ที่ตั้งใจออกมาท้าชนกับเจ้าตลาดอย่าง Nvidia โดยตรงด้วยครับ
โห Qualcomm ก็เอาจริงเอาจังกับตลาด AI เหมือนกันนะคะเนี่ยน่าจับตาเลย ส่วนอีกข่าวนี้หนูว่าฮือฮากว่า และอาจจะส่งผลกระทบในวงกว้างกว่าด้วย คือมีรายงานข่าวออกมาว่า Apple ใกล้จะบรรลุข้อตกลงครั้งประวัติศาสตร์กับ Google แล้ว
ใช่ครับ ข่าวนี้สร้างความประหลาดใจให้หลายคนเลย รายงานระบุว่า Apple กำลังเจรจาขั้นสุดท้ายที่จะจ่ายเงินให้ Google เป็นมูลค่ามหาศาล ประมาณ 1,000 ล้านดอลลาร์ต่อปี เพื่อแลกกับการนำโมเดล AI ตัวเก่งของ Google ที่มีขนาดใหญ่ถึง 1.2 ล้านล้านพารามิเตอร์ มาใช้ยกเครื่องผู้ช่วยอัจฉริยะอย่าง Siri ใหม่ทั้งหมด รวมถึงฟีเจอร์ AI อื่น ๆ ใน iOS ด้วยครับ
1,000 ล้านดอลลาร์ต่อปี นี่มันการเดิมพันครั้งใหญ่ของ Apple เลยนะคะ การเคลื่อนไหวแบบนี้มันตีความได้ว่ายังไงบ้างคะ
นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่มองว่านี่เป็นการยอมรับแบบไกลๆจาก Apple ว่าพวกเขากำลังตามหลังคู่แข่งรายอื่น โดยเฉพาะ Google กับ Microsoft ในเกม AI ขั้นสูงอยู่พอสมควร และจำเป็นต้องหาทางลัดด้วยการพึ่งเทคโนโลยีของ Google มาเป็นทางออกชั่วคราว เพื่อให้แข่งขันได้ในตลาดที่เปลี่ยนเร็วมาก ขณะเดียวกันก็มีข่าวลือหนาหูว่า Apple เองก็กำลังซุ่มพัฒนาโมเดล AI ขนาดใหญ่ของตัวเองอยู่เหมือนกัน คาดว่าขนาดราวๆ 1 ล้านล้านพารามิเตอร์ แต่คงต้องใช้เวลาอีกพักใหญ่กว่าจะพร้อมใช้จริงครับ
แต่เรื่องที่คนน่าจะกังวลมาก ๆ เลย คือเรื่องความเป็นส่วนตัว ความปลอดภัยของข้อมูล ถ้า Apple เอา AI ของ Google มาใช้ แล้วข้อมูลผู้ใช้ iPhone จะถูกส่งกลับไปให้ Google ด้วยหรือเปล่าคะ
ครับ ประเด็นนี้เป็นเรื่องที่ Apple ให้ความสำคัญมาก แล้วก็พยายามสื่อสารหนักแน่นเลย พวกเขายืนยันว่า แม้จะใช้โมเดล AI ของ Google แต่กระบวนการประมวลผลข้อมูลส่วนใหญ่ จะทำบนอุปกรณ์ของผู้ใช้เอง on device processing หรือถ้าจำเป็นต้องประมวลผลบนคลาวด์ก็จะทำบนเซิร์ฟเวอร์ของ Apple ที่ออกแบบมาเป็นพิเศษ ชื่อว่า Private Cloud Compute ซึ่งจะไม่มีการส่งข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้กลับไปเซิร์ฟเวอร์ Google แน่นอน เป็นการพยายามสร้างความเชื่อมั่นว่า ความเป็นส่วนตัวยังเป็นหัวใจสำคัญของ Apple เหมือนเดิมครับ
เข้าใจแล้วค่ะ ถือเป็นดีลที่ซับซ้อนแล้วก็น่าติดตามผลกระทบในระยะยาวจริง ๆ นะคะ ทีนี้นอกเหนือจากเรื่องในตลาดหุ้นข่าว AI แล้ว ปัจจัยแวดล้อมอื่น ๆ ที่ดูเหมือนจะช่วยหนุนบรรยากาศการลงทุนช่วงนี้มีอะไรบ้างคะ
มี 2 เรื่องใหญ่ ๆ ที่น่าจับตาครับ เรื่องแรกคือตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ประกาศออกมาล่าสุด ซึ่งโดยรวมแล้วดูร้อนแรงกว่าที่ตลาดคาดไว้พอสมควรเลย แต่สิ่งที่น่าสนใจคือรอบนี้ตลาดกลับไม่ได้ตีความเป็นในแง่ลบ ว่าจะทำให้เฟดไม่ลดดอกเบี้ยเหมือนที่เคยเป็น แต่กลับมองเป็นสัญญาณบวกว่าเศรษฐกิจสหรัฐยังแข็งแกร่งยืดหยุ่นสูงอยู่ครับ
ตัวเลขไหนที่ว่าร้อนแรงบ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ตัวที่เด่นชัดที่สุดคือดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคบริการ หรือ ISM Services Index ครับ อันนี้พุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบ 8 เดือนเลย สะท้อนว่าภาคบริการซึ่งเป็นส่วนใหญ่ของเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยยังขยายตัวได้ดี ได้แรงหนุนจากยอดคำสั่งซื้อใหม่ที่เพิ่มขึ้นเร็วมาก ส่วนอีกตัวก็คือตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนจาก ADP สำหรับเดือนตุลาคม พบว่ามีการจ้างงานเพิ่มขึ้น 42,000 ตำแหน่ง แม้จะดูไม่สูงมาก แต่ก็ดีกว่าที่ตลาดคาดว่าจะเพิ่มแค่ 30,000 แล้วก็เป็นการฟื้นตัวจากเดือนก่อนหน้าที่ตัวเลขถูกปรับปรุงว่าลดลงไปตั้ง 29,000 ตำแหน่งครับ
อืม ดูเหมือนเศรษฐกิจอเมริกันจะยังไปได้ดีกว่าที่หลายคนกลัวนะคะ
โดยรวมดูเป็นแบบนั้นครับ แต่ถ้าเราเจาะลึกลงไปในรายละเอียดของตัวเลข ADP เนี่ย ก็จะเห็นภาพที่ซับซ้อนขึ้นนิดหน่อยเหมือนกัน เพราะการเพิ่มขึ้นของการจ้างงานเดือนล่าสุดมันมาจากบริษัทขนาดใหญ่เป็นหลักเลย ในขณะที่ธุรกิจขนาดเล็ก กลับยังคงลดการจ้างงานต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 5 ในรอบ 6 เดือนล่าสุดแล้ว ซึ่งอาจจะสะท้อนแรงกดดันที่ธุรกิจเล็ก ๆกำลังเจออยู่ นอกจากนี้ก็ยังมีความต่างในแต่ละภาคส่วนด้วย กลุ่มการค้า ขนส่ง สุขภาพจ้างงานเพิ่ม แต่กลุ่มบริการธุรกิจ กลุ่มสันทนาการโรงแรมกลับจ้างงานลดลงครับ
เข้าใจค่ะ แสดงว่าภาพรวมอาจจะดูดี แต่ก็มีรายละเอียดปลีกย่อยที่ต้องตามกันต่อไป แล้วอีกปัจจัยหนึ่งที่บอกว่าอาจจะเป็น game changer ได้เลยคือเรื่องอะไรนะคะ
คือเรื่องคดีกำแพงภาษีสมัยประธานาธิบดีทรัมป์ครับ ที่ตอนนี้ลูกบอลไปอยู่ในมือของศาลสูงสหรัฐแล้ว แล้วดูเหมือนสถานการณ์กำลังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ เพราะมีรายงานว่าคณะผู้พิพากษาศาลสูง ซึ่งรวมถึงผู้พิพากษาแนวอนุรักษ์นิยมที่ทรัมป์แต่งตั้งเองด้วยกำลังแสดงท่าทีตั้งข้อสงสัยอย่างจริงจัง ต่อความชอบด้วยกฎหมายของการที่ทรัมป์ใช้อำนาจประธานาธิบดีขึ้นภาษีศุลกากรเป็นวงกว้างในครั้งนั้นครับ
หมายถึงภาษีที่เรียกกันว่า Liberation Day Tariffs ใช่ไหมคะ ที่ขึ้นกับสินค้านำเข้าเยอะแยะไปหมด ประเด็นที่ศาลสงสัยคืออะไรคะ
ประเด็นหลักเลยอยู่ที่การใช้กฎหมายเป็นฐานอำนาจครับ ทรัมป์ไปอ้างอิงกฎหมายเก่าฉบับหนึ่ง ชื่อว่า International Emergency Economic Powers Act หรือ IEEPA ซึ่งมีมาตั้งแต่ปี 1977 กฎหมายนี้ออกแบบมาให้อำนาจประธานาธิบดีดำเนินมาตรการเศรษฐกิจในสถานการณ์ฉุกเฉินระหว่างประเทศ แต่ทรัมป์นำมาใช้เป็นฐานขึ้นภาษี 10%ถึง 50%กับสินค้านำเข้ามูลค่ามหาศาล โดยอ้างเรื่องการขาดดุลการค้า ซึ่งผู้พิพากษาหลายคนกำลังตั้งคำถามว่า มันเข้าข่ายสถานการณ์ฉุกเฉิน ตามเจตนารมณ์ของกฎหมาย IEEPA จริง ๆ หรือเปล่า แล้วการตีความกฎหมายเพื่อให้อำนาจตัวเองขึ้นภาษีวงกว้างแบบนี้ มันเป็นการก้าวล่วงอำนาจของสภาคอนเกรส ซึ่งโดยหลักแล้วเป็นผู้มีอำนาจกำหนดอัตราภาษีหรือเปล่า
โอ้โห ประเด็นทางกฎหมายนี้ซับซ้อน แต่ก็ฟังดูมีน้ำหนักนะคะ ขนาดประธานศาลสูงสุด John Roberts ยังชี้เลยว่าอำนาจเก็บภาษี taxing power โดยหลักแล้วเป็นของสภาคองเกรสมาตลอด หรือแม้แต่ผู้พิพากษานีล กอร์เซิชก็ตั้งคำถามชวนคิดว่า ถ้าประธานาธิบดีใช้อำนาจตาม IEEPA ขึ้นภาษีตามใจชอบได้ แล้วอะไรจะมารับประกันว่าในอนาคต สภาคองเกรสจะไม่โยนความรับผิดชอบทั้งหมดในเรื่องอื่น ๆ แม้กระทั่งการประกาศสงคราม ไปให้ประธานาธิบดีตัดสินใจทำแทนล่ะ
เป็นคำถามที่สะท้อนความกังวลเรื่องการถ่วงดุลอำนาจตามรัฐธรรมนูญเลยครับ ทีนี้ทำไมคดีนี้ถึงสำคัญกับตลาดและเศรษฐกิจมาก คำตอบคือ ถ้าหากศาลสูงสุดตัดสินว่าการขึ้นภาษีของทรัมป์โดยอาศัย IEEPA นั้นไม่ถูกต้องตามกฎหมายจริง ผลที่ตามมาอาจนำไปสู่การคืนเงินภาษีที่เก็บไปแล้ว คืนกลับให้บริษัทผู้นำเข้า ซึ่งประเมินกันว่าอาจมีมูลค่ารวมสูงถึงกว่า 100,000 ล้านดอลลาร์
100,000 ล้านดอลลาร์ โห นั่นมันเม็ดเงินมหาศาลเลยนะคะ ถ้าเงินก้อนนี้ถูกอัดฉีดกลับเข้าระบบเศรษฐกิจจริง ๆ มันจะส่งผลกระทบอย่างไรบ้างคะ
ผลกระทบเชิงบวกมหาศาลแน่นอนครับ ลองนึกภาพบริษัทผู้นำเข้าจำนวนมาก ทั้งใหญ่ทั้งเล็ก ได้เงินภาษีที่เคยจ่ายไปคืนกลับมา มันจะช่วยลดต้นทุนธุรกิจได้ทันที เพิ่มสภาพคล่อง แล้วก็อาจกระตุ้นให้เกิดการลงทุนการจ้างงานเพิ่มขึ้นได้ ซึ่งเราก็เริ่มเห็นสัญญาณการเก็งกำไรในตลาดหุ้นบ้างแล้วนะครับ หุ้นกลุ่มค้าปลีก สินค้าอุปโภคบริโภคที่นำเข้าเยอะๆ อย่าง Macy's Kohl's หรือแบรนด์เสื้อผ้าเด็ก Carter's ราคาหุ้นปรับตัวสูงขึ้นชัดเจนเลยช่วงที่ผ่านมา สะท้อนว่านักลงทุนกำลังเดิมพันกับผลลัพธ์ที่เป็นบวกจากคดีนี้ครับ
แล้วโอกาสที่ศาลจะตัดสินให้ยกเลิกกำแพงภาษีนี้ มีมากน้อยแค่ไหนคะ พอจะประเมินได้ไหม
ทาง Bloomberg Intelligence เขาได้ประเมินความเป็นไปได้เรื่องนี้ครับ เขาให้โอกาสถึง 60%ที่กำแพงภาษีนี้จะถูกศาลตัดสินว่าไม่ชอบด้วยกฎหมาย และต้องยกเลิกไป ซึ่งถือว่าเป็นโอกาสที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว โดยคาดกันว่าคำตัดสินจากศาลสูงในคดีนี้ น่าจะออกมาช่วงกลางถึงปลายเดือนธันวาคมที่จะถึงนี้ครับ
น่าติดตามมาก ๆ ค่ะ ถือเป็นอีกปัจจัยสำคัญที่อาจจะเข้ามามีผลต่อตลาดในช่วงปลายปีนี้เลยนะคะ สรุปภาพรวมทั้งหมดในวันนี้ แม้จะยังมีความกังวลซ่อนอยู่บ้าง ทั้งเรื่องมูลค่าตลาดโดยรวมที่อาจจะดูแพงในเชิงประวัติศาสตร์ แล้วก็คำถามคาใจเรื่องฟองสบู่ AI ที่ยังคงถกเถียงกันอยู่ แต่ดูเหมือนว่าปัจจัยบวกหลาย ๆ อย่างก็ยังแข็งแกร่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลประกอบการบริษัทที่ยังดีอยู่ โมเมนตัมของ AI ที่ยังไม่มีทีท่าว่าจะแผ่วลงง่าย ๆ และล่าสุดก็คือความหวังว่าความเสี่ยงทางการเมืองจากเรื่องกำแพงภาษี อาจจะคลี่คลายไปในทางที่ดีต่อเศรษฐกิจ ปัจจัยเหล่านี้เองก็น่าจะเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้นักลงทุนจำนวนมาก ยังคงยึดมั่นในกลยุทธ์รอจังหวะย่อตัวแล้วเข้าซื้อหรือ Buy the Dip กันต่อไปค่ะ
ใช่ครับ บรรยากาศโดยรวมยังดูเหมือนว่านักลงทุนพร้อมที่จะมองข้ามความกังวลระยะสั้น แล้วก็เดิมพันกับการเติบโตในระยะยาวมากกว่า แล้วก็ขอทิ้งท้ายด้วยประเด็นที่น่าขบคิดต่อยอดจากที่เราคุยกันวันนี้นะครับ โดยเฉพาะจากข่าวความเป็นไปได้เรื่องการร่วมมือระหว่าง Apple กับ Google ด้าน AI ลองจินตนาการดูนะครับว่า ถ้าในอนาคต 2 บริษัทยักษ์ใหญ่เทคโนโลยีที่ครองส่วนแบ่งมหาศาลในตลาดสมาร์ทโฟน ระบบปฏิบัติการ กลายเป็นผู้เล่น AI รายใหญ่ที่สุดของโลกร่วมกันจริง ๆ ไม่ว่าจะด้วยการร่วมมือกันหรือแข่งขันกันดุเดือดก็ตาม สิ่งนี้จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงภูมิทัศน์การแข่งขันในอุตสาหกรรมเทคโนโลยี ทิศทางการพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆ และอาจจะรวมถึงรูปแบบการใช้ชีวิตประจำวันของเราไปได้ยังไงบ้าง เป็นคำถามใหญ่ที่น่าสนใจมากครับ และคงต้องเฝ้าติดตามพัฒนาการกันอย่างใกล้ชิดต่อไป